ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาดู passage ต่อไปนะ ลองดูก่อนแล้วก็ลองทำเองก่อน ลองดูคำถาม ไม่ต้องดูสนใจข้อนะ ให้ทำเรียงไปเลย ดูว่าอันไหน ความหมายใกล้เคียงกับ คำที่มีใน passage ที่สุด โอเค เดี๋ยวน้องลอง pause ไว้นะ แล้วก็ ทำก่อน ก่อนที่พี่จะเฉลย โอเค เริ่มเฉลยนะจ๊ะ บอกว่า first 3D universe map made คืออะไร ก็คือ การทำแผนที่ จักรวาลใช่ป่ะ universe คือจักรวาล 3 มิติ 3D เนี่ยคือ 3 มิตินั่นเอง อันนี้คือ 3 มิติ อันนี้คือจักรวาล ทำแผนที่ จักรวาล 3 มิติ อันแรกเลย Beijing 8 January Astronomers have created the first three-dimensional map of the large-scale distribution of dark matter in the universe according to the journal Nature on Monday แปลว่าอะไร ที่ปักกิ่งใช่ป่ะ Beijing คือปักกิ่ง นี่คือปักกิ่ง วันที่ 8 เดือนมกรา astronomer คือ อันนี้คือนักบิน astronomer นักบินอวกาศ ได้สร้าง create คือสร้าง the first three dimensional map ก็คือแผนที่จักรวาล 3 มิติ ขนาดใหญ่ large scale ก็คือขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ มีสเกลที่ใหญ่ใช่ป่ะ distribution of the dark matter in the universe ก็คือ ที่มี รายละเอียดของ dark matter ก็คือวัตถุมืด วัตถุมืด ในจักรวาล according to the journal Nature on Monday ก็คือ จาก นิตยสารใช่ป่ะ นิตยสาร Nature Journal the journal ก็คือนิตยสาร นิตยสาร Nature นิตยสาร Nature เมื่อวันจันทร์ ต่อไป A team led by the British scientist Richard Massey of the California Institute of Technology has used NASA's Hubble Space Telescope mapping its presence by the way it bends light coming from stars that lie behind คืออะไร A team ก็คือทีม นักวิทยาศาสตร์เนี่ย ของชาวอังกฤษชื่อ Richard Massey จากศูนย์วิจัย Institute คือศูนย์ ศูนย์วิจัยเนี่ย เทคโนโลยี California has used NASA's Hubble Space ก็คือใช้ เนี่ย telescope ก็คือใช้กล้องส่อง อันนี้ telescope คือกล้องส่องอวกาศ กล้องส่องอวกาศ กล้องส่องอวกาศ Hubble ชื่อ Hubble ของ NASA เนี่ย mapping its presence by the way it bends light coming from star that lie behind คือ ร่างแผนที่อวกาศ ของดาว จากอะไร by the way it bends ก็คือจากความโค้ง it bends ก็คือความโค้ง ความโค้งของแสงหรือการเบี่ยงเบนของแสงเนี้ย และดวงดาว coming from star that lie behind ก็คือ จากแสงของดวงดาวใช่ปะที่ตั้งอยู่ข้างหลังด้านหลัง This new map provides the best evidence to date that normal matter, largely in the forms of galaxy, accumulate along the densest concentrations of dark matter แปลว่าอะไร This new map ก็คือแผนที่ใหม่นี้ provide the best evidence ก็คือเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดในปัจจุบัน to date ก็คือในปัจจุบัน ในปัจจุบัน ในปัจจุบันใช่ไหม to date คือในปัจจุบัน that normal matter ก็คือที่ that normal matter largely in the form of galaxy accumulate along the densest concentration of dark matter ก็คือที่เก็บเรื่องราวเนี่ย ที่เก็บ accumulate ก็คือเก็บสะสมใช่ไหม เก็บสะสม the densest concentration of dark matter ก็คือวัตถุมืดอะไรเงี้ย เก็บเรื่องราวต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในรูป galaxy ใช่ป่ะ in the form of galaxy ซึ่งเน้นไปทางวัตถุมืด The map reveals a loose network of filament นี่ filament ตัวดำอีกแล้ว The map reveals a loose แปลว่าอะไร แผนที่แสดงให้เห็นถึงเครือข่าย network ก็คือเครือข่ายหลวมๆ อันนี้หลวมๆ เครือข่ายหลวมๆ ของ filament แปลว่าอะไรไม่รู้ that filament that grew over time and intersects in massive structures at the location of cluster of galaxy ก็คือที่เจริญเติบโตขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป over time ก็คือเวลาผ่านไป เวลาผ่านไป and intersects in massive แล้วก็ intersect in massive structure at the location of cluster of galaxy ก็คือและรวมกับโครงสร้างขนาดใหญ่ใช่ไหม structure massive massive คือขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ รวมกับโครงสร้างขนาดใหญ่ at the locations of cluster ที่อยู่ที่ cluster of galaxy ก็คือกลุ่มดาว cluster คือกลุ่มดาว กลุ่มดาวใน galaxy นั่นเอง ดังนั้นคำว่า filament อ่ะมาดู จะเลือกข้อไหนดี อ่ะลองเลือกซิ filament เอาไหนดี แปลว่า ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงใช่ไหมอาจบางคนอาจจะรู้ filament แปลว่าอะไร แต่ไม่รู้คำที่อันนี้ใช่ป่ะ ตอบอันนี้นะ ต้องรู้คำศัพท์คำนี้ด้วย ก็คือเส้นใยนั่นเอง filament ก็คือเส้นใย แปลว่าเส้นใย ต่อไป The map stretched halfway back to the beginning of the universe and shows how dark matter has grown increasingly clumsy as it collapsed under gravity แปลว่าอะไร แปลว่า a map stretch ก็คือ แผนที่นี้เนี่ย a map stretch halfway ก็คือ แผนที่นี้ ย้อนกลับไป halfway back ก็คือย้อนกลับไปครึ่งทางจากจุดกำเนิด beginning คือจุดกำเนิดของจักรวาล shows how dark matter has grown increasingly clumpy as it collapsed under gravity ก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าวัตถุมืดเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว grown increasingly clumpy แล้วก็ถูก collapse collapse คือ อันนี้คืออย่างรวดเร็วใช่ไหม แล้วก็ clumpy เป็นหมู่ แล้วก็ collapse ก็คือสลายลงด้วยแรงโน้มถ่วง อันนี้คือแรงโน้มถ่วง ต่อไป For astronomers, the challenge of mapping dark matter in the universe has been similar to mapping a city from night time. เดี๋ยวพี่เช็คให้นิดนึงนะ เขียนผิดหรือเปล่า Aerial snapshot showing only street light แปลว่าอะไร For astronomer จากสำหรับนักบินอวกาศแล้วเนี่ย the challenge คือความท้าทาย ความท้าทาย of mapping dark matter ก็คือความท้าทายของการทำแผนที่ของวัตถุมืดเนี่ย ในจักรวาล in the universe has been similar to mapping เหมือนกับการทำแผนที่ของเมือง from nighttime aerial snapshot showing only street light ก็คือ snapshot คืออย่างรวดเร็ว อันนี้คืออย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว ก็คือเหมือนกับการทำแผนที่เมืองอย่างเร็วในเวลากลางคืนที่จะเห็นเฉพาะอะไร street light ก็คือแสงไฟบนถนนนั่นเอง Dark matter is invisible, so only the luminous เห็นไหม luminous นี่ขีดตัวดำอีกแล้ว Luminous เห็นปะ Dark matter is invisible ก็คือ วัตถุมืดเนี่ย invisible visible คือมองเห็นใช่ป่ะ เติม in เข้าไปก็คือมองไม่เห็น นั่นเอง มองไม่เห็น is invisible มองไม่เห็น ดังนั้น galaxy so only the luminous galaxy galaxy ที่ทำไมสักอย่าง can be seen directly ถึงจะสามารถเห็นได้โดยตรง galaxy ที่อะไรดี luminous luminous น่าจะแปลว่าอะไรดี bright famous enormous หรือว่า arduous เอาคำว่าอะไรดี ตอบข้อนี้ง่าย bright ใช่ป่ะ ก็คือที่เปล่งแสงนั่นเอง ก็คือที่เปล่งแสง กาแล็กซี่ที่เปล่งแสงเนี่ย เราถึงจะเห็นได้โดยตรงใช่ป่ะ This new map image are equivalent to seeing a city, its suburb and country road in daily light for the first time แปลว่าอะไร The new map image ภาพแผนที่ใหม่เนี่ย are equivalent ก็คือเหมือนกับคล้ายๆ ก็คือเหมือนกับ to seeing a city มองเหมือนกับเปรียบหรือเปรียบเทียบกับการมองถนน seeing a city คือมองเมืองเนี่ย its suburb and country road ก็คือมองถนนในเมือง ชานเมือง อันนี้คือชานเมือง ชานเมือง city road country road ก็คือถนนชานเมือง ก็คือมองถนนในเมือง มองชานเมืองแล้วก็ในชนบท in daylight ก็คือในกลางวัน for the first time เป็นครั้งแรกนั่นเอง ต่อไป major arteries and intersection become evident and a variety of neighborhoods are visible แปลว่าอะไร artery major ก็คือหลัก artery หลักๆ อันนี้ตัวดำเห็นไหม พี่ยังไม่บอก ลองอ่านไปก่อน ถ้ายังไม่รู้ความหมายลองอ่านคอนเทนต์รอบๆมันไปก่อน Major arteries and intersections become evident and a variety of neighborhoods are visible ก็คือ artery หลักๆ และ intersection intersection ก็คือทางแยก นี่คือทางแยก become evident มองเห็นได้ชัดขึ้น อันนี้คือชัด มองชัด evident คือมองชัด มองเห็นได้ชัดขึ้น and variety of neighborhood แล้วก็ neighborhood ก็คือคล้ายๆเพื่อนบ้าน ก็คือบริเวณรอบๆ นั่นเอง บริเวณรอบๆ บริเวณรอบๆ เนี่ยก็มองเห็นได้ชัดเหมือนกัน mapping dark matter ตอบ artery ก่อนดีกว่า major artery artery คืออะไรดี มีแบบ And แล้วก็มีทางแยกด้วยนะ อะไรที่มีทางแยกได้ artery น่าจะตอบว่า route ใช่ป่ะ เส้นทางนั่นเอง เส้นทางหลักๆ แล้วก็ทางแยกใช่ป่ะ นี่เส้นทาง แปลว่าเส้นทาง ต่อไป Mapping dark matter distribution in space and time is fundamental to understanding how galaxy grew and cluster over billions of years แปลว่าอะไร Mapping dark matter distribution คือการทำแผนที่ของวัตถุมืดที่ distribution คือกระจาย กระจายไปใน space ในอวกาศ and time is fundamental to understand how galaxy grew ก็คือเป็นเรื่อง fundamental ก็คือพื้นฐาน เป็นเรื่องพื้นฐานที่จะเข้าใจ ที่จะทำให้เข้าใจ to understanding how galaxy grew ก็คือ ถึงว่า galaxy เนี่ยโตขึ้นแล้วก็ cluster over billions of years ก็คือ แล้วก็รวมกลุ่มมากกว่า over billions of years ก็คือมากกว่าพันล้านปีได้อย่างไร ใช่ปะ Tracing the growth of clustering in dark matter may eventually also shed light on dark energy ก็คืออะไร tracing คือการแกะรอย อันนี้คือการแกะรอย การแกะรอย the growth of clustering in dark matter ก็คือการแกะรอย การ growth ก็คือการเจริญเติบโตของวัตถุในที่มืดที่รวมกลุ่มกันเนี่ย ของวัตถุในที่มืดเนี่ย eventually also shed light ก็คือ อาจจะ may คืออาจจะ eventually also ก็คือบัง อันนี้คือบทบัง บังแสง on dark energy บนพลังงานมืด a repulsive นี่ตัวดำอีกแล้ว form of gravity that would have influenced how dark matter comes ก็คือ a repulsive form ก็คือเป็นรูปแบบที่ repulsive of gravity ของแรงโน้มถ่วง that would have influence ที่จะมีอิทธิพลต่อ how dark matter come ก็คือการเกาะกลุ่มอิทธิพลต่อกลุ่มของวัตถุมืดนั่นเอง repulsive มาดูกันแปลว่าอะไร repulsive เป็นรูปแบบที่ repulsive แปลว่า เอาข้อไหนดี ข้อ D ใช่ป่ะ disgusting แปลว่าน่าขยะแขยง อะไรเงี้ย นี่ a repulsive form เห็นไหม form ที่น่าขยะแขยง น่ารังเกียจของ gravity เนี่ย that would have influenced how dark matter comes ก็คือกลุ่มของ dark matter นั่นเอง ต่อไป The research results is consistent with prediction that a hidden scaffold of dark matter orchestrated the distribution of visible bright matter such as galaxies and stars คืออะไร The research results ก็คือผลจากการวิจัยเนี่ย is consistent with นี่ตัวดำอีกแล้ว แปลว่าอะไรดี ผลของการวิจัยมันทำอะไรสักอย่าง prediction ก็คือกับการคาดการณ์ that a hidden scaffold of dark matter ก็คือที่ว่าการกรอง อันนี้คือการกรองของวัตถุมืดเนี่ย ออก กรองออกเนี่ยทำให้เห็นมองเห็น visible bright ก็คือมองเห็นวัตถุที่สว่างใช่ไหมทำให้มองเห็นวัตถุที่สว่าง เช่น galaxies แล้วก็ดวงดาวได้ consistent with แปลว่าอะไรดี มี opposite compatible inherit หรือว่า tortoise เอาอะไรดี consistent with the research result ผลได้ว่า สอดคล้องใช่ป่ะ สอดคล้องกับการคาดการณ์ใช่ไหมดังนั้นตอบ compatible อันนี้คือสอดคล้อง สอดคล้อง สอดคล้อง ก็จบ passage นี้นะ
ออมอะไรไม่สู้ออมปัญญา ออมวิชา ออมความรู้จะเกิดผล ormschool อยากเห็นน้องเอ็นติดทุกคน พี่จึงค้นขนความรู้ให้น้องดู